จุดเริ่มต้นของวงจรชีวิตหนอนนกเริ่มจากไข่ใบเล็กๆที่แม่ด้วงวางไว้ในกองอาหารแห้ง การครั้งหนึ่งมีไข่เล็กๆสีขาวใสถูกแม่ด้วงตัวมีวางเอาไว้ในซอกอาหารแห้งพวกมันนิ่งเงียบอยู่หลายวันจนในที่สุดก็ฟักออกมาเป็นตัวหนอน เมื่อไข่ฟักออกมาหนอนน้อยเหล่านี้หิวโหยมาก จึงเริ่มกัดกินเศษธัญพืชและอาหารแห้งรอบๆตัว เพื่อให้เติบโตแข็งแรงและอ้วนขึ้นเมื่อหนอนโตเต็มที่ มันจะหยุดกินและเวลาผ่านไปหลายสัปดาห์พวกมันก็เริ่มตัวใหญ่ขึ้น และเปลี่ยนสีเป็นเหลืองทองเราเรียกช่วงนี้ว่า ระยะตัวหนอนและกลายเป็นตัวหนอนนอก ยอและเข้าสู่ระยะดักแด้เปลี่ยนร่างอยู่ในเปลือกหุ้ม ภายในรังดูเหมือนเงียบ แต่จริงๆ แล้วข้างในกำลังเกิดการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ ไม่นานนักดักแด้ก็แตกออกกลายเป็นด้วงตัวเต็มวัยหนอนน้อยก็เปลี่ยนร่างออกมาเป็นด้วงตัวเต็มวัยพร้อมจะวางไข่ใหม่ เริ่มวงจรชีวิตอีกครั้ง และนี้แหละครับ ก็คือวงจรชีวิตของหนอนนกสำหรับคลิปนี้ก็จบไว้เพียงเท่านี้ ใครอยากทราบเนื้อหาดีๆ ฝากกดติดตามไว้ได้เลยครับ